โหสุดยอดเลยแทบ มดลูกจะพังอะค่ะเพื่อน มันไม่ไหวถึงขนาดขอให้เขาผ่าตัดเลยอะแต่มันไม่ทันเขาบอกไม่มีอุปกรณ์การผ่าตัด อู้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาอีกแล้ว โอ้โอเค ใช้ได้เลย ใช้ได้ค่ะลูกนี้ ไกลไปหน่อย โอ้โห ได้เลยอะ ลงหลุมค่ะ หลุมแรกผ่านไปค่ะเพื่อนๆไม่ได้คะแนนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าตีออก แล้วก็ดรอป แทน ก็ขาดคะแนนไป ทีนี้พิชไม่เก่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะต้องไปเรียนอีก ก็เพิ่งจะเริ่มปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะ ไปเรียนที่โรงเรียนอื่นอีกสักวันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่เมืองไทยเขาเรียน ที่เมืองไทยเขาเรียนเป็นเดือนๆ ที่นี่เรียนแค่วันเดียว ราคามันแพงค่ะ เขาไม่ เรียนเป็นเดือนเหมือนเมืองไทย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญมาตี Golf คนเดียวค่ะ ฉายเดี่ยวค่ะ ลมก็แรง ลมหนาว เย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ หนาวก็หนาว ลมก็แรง แต่คนมันอยากเล่นนะคะเพื่อนๆ เป็นการ ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นการฝึกด้วยค่ะ เป็นกองเชียร์ให้แม่เพ็ญหน่อยค่ะ ขอกำลังใจค่ะ
ไปค่ะเพื่อนๆ คนเล่นฟุตบอลก็ วิ่งตามแต่ฟุตบอล คนตีกอล์ฟก็ วิ่งตามแต่ลูกกอล์ฟนะคะเพื่อนๆ เล่นอะไรก็ทำ ก็ตามนั้นเลย ลูกแรกอันนี้ไม่ โอ้โห ไม่พอใจค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ดีที่มันไม่ออก และมันก็ตรงอยู่ แต่ว่ามันไม่ไกล ลูกบอลไม่เด้งค่ะเพื่อนๆ มันกลิ้ง <laughs> มันไม่มีขา <laughs> แต่ก็ยังดีกลิ้งได้ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นหลุมที่สองค่ะ ไม้ของแม่เพ็ญตีไม่ดีแม่เพ็ญก็เลยยืมไม้ของคุณลุงมาเป็นไม้ผู้ชายค่ะ ไม้นั้นอยากจะเปลี่ยนขอ ให้แกเปลี่ยนให้ อันนี้ไม้ผู้ชาย ลองดู โอ้ ไปขุดเข้ามา โอ้ ไม่ได้เลยค่ะ ลูกนี้ไม่ได้เลย ไปคนละเรื่องเลยค่ะ โอ้ ไม่ได้อ่ะ ไปขวามือ เออ เอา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 โอ้โอเค ไม่ออก โอ้ ลงหลุมทรายค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะต้องตีขึ้นข้างบน ลงหลุมทราย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เชียร์ค่ะ เชียร์ไม่เป็นหน่อย โอ้ โอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอด พอตีบนทรายนะคะ ต้องเอานี้มันลากค่ะเพื่อน ไม่งั้นเป็นเป็นรอยบางคนก็ไม่ลาก บางทีนี่ก็หาไม่เจอแล้วก็ขี้เกียจ โอ้ไม่ลง อุ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งค่ะเก่ง ลงหลุม ดีใจจัง ลูกนี้ไม่กระโดดค่ะเพื่อนๆกลิ้ง เอ๊ะไม่เป็นจะใช้เทคนิคยังไง จะเรียนยังไงมันถึงจะ ได้ perfect โอ้ย ไปค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เมื่อกี้ไม่ได้ตีลงค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าตีลง มันอาจจะไม่ลงหลุมก็ได้ โอเคค่ะเพื่อนๆ พอใจมากเลยค่ะลูกนี้ เจ็ดลง โอเคค่ะ โอ้ ไก่ โอ้ ที่อย่างเงี้ย ก็กินได้ดี ตอนนี้ก็ขาออกค่ะ คนตี Golf นี่เยอะจริงๆนะเพื่อนๆไม่เป็นก็ไม่คิดเลยว่า คนตี Golf จะเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไม่เคยเข้าสังคมคนตี Golf มาก่อน เออ ถ้าไม่เข้ามาก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆฉายเดี่ยว โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเหนื่อยเพราะว่าสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ไม่ เพราะว่าไม่เป็นอ่ะ ไอ แล้วก็เป็นไข้สองวันตามที่บอกนะคะ แล้วก็ไอไม่ได้หลับไม่นอน ทุกวันนี้ยิ่งแข่งกับคุณลุงค่ะเพื่อนเป็นด้วยกัน แต่แรกไม่เป็นก็เป็นก่อนค่ะทีนี้ มันก็ต้องแบ่งกันนะคะเพื่อนๆเป็นคนเดียวมันไม่ไหว ก็เลยแบ่งๆไปแบ่งไปมันก็ไม่เบาค่ะเพื่อนๆหนักอาการหนักเหมือนเดิม แต่ก็ยังสู้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ที่ไม่เป็นเป็นห่วงก็คือไม่เป็นเป็นห่วงสุขภาพ แบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ เมื่อวานนี้แม่เพนก็ทำงานบ้านเนาะเดินไปเดินมาตลอดเลยทำนั่นทำนี่ ทีนี้แม่เพนก็นั่งแมะลง นั่งแมะลงที่ห้องรับแขกค่ะที่พื้นเพราะว่าแม่เพนไม่อยากจะนั่งโซฟาคุณลุงก็นั่งอยู่บนโซฟา แกอยู่บ้านหลายวันเนาะแกก็ไม่สบายแล้วแกก็ถามแม่เพน เหนื่อยเหรอแม่เพนบอกว่าเหนื่อย แต่เหนื่อยแบบผู้หญิงผู้หญิง แกเลยงงค่ะเพื่อนๆว่าแบบผู้หญิงผู้หญิงเป็นยังไง เหนื่อยแบบผู้หญิงเหนื่อยแบบผู้ชายแม่เพนก็เลยอธิบายให้แกฟังว่าเหนื่อยแบบผู้หญิงผู้หญิงนั้นก็คือ ฉันอายุมาก คลอดลูกมาสองคนแล้วก็คลอด แต่ละคนนี่ยากมากเลย โหสุดยอดเลยแทบ มดลูกจะพังอะค่ะเพื่อน มันไม่ไหวถึงขนาดขอให้เขาผ่าตัดเลยอะแต่มันไม่ทันเขาบอกไม่มีอุปกรณ์การผ่าตัด หนักมากเลยหนักทั้งสองคนเลยค่ะ ทีนี้มดลูกก็เลยไม่ดีกล้ามเนื้อก็เลยไม่แข็งแรงเพราะว่าเราเบ่งมาก แล้วเบ่งแค่สองคนพังนึกถึงแม่ตัวเองเขาเบ่งมาห้าคน แต่ว่าแม่ก็ไม่บ่นให้ฟังหรอกค่ะว่า อาการเป็นยังไงแกบอกแต่ว่าออกลูกยาก ทีนี้แม่เพนก็ถามแม่ว่าออกลูกคนไหนยากที่สุด แกก็บอกมันยากทุกคนนั่นแหละ <laughs> แกจำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆก็มาถามแกตอน แกอายุมาก แกแก่แล้วอะค่ะเพื่อนๆแกก็จำไม่ได้แกบอกว่าแกจำไม่ได้ วันนี้แม่เพนก็ตีเก้าหลุมค่ะเพื่อนๆแม่เพนว่า สิบแปดหลุม มันหนักไปค่ะเพื่อนๆเก้าหลุม เก้าหลุมกำลังดีแล้วอีกอย่างหนึ่งสนามนอร์เวย์ มันไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ที่นี่มันเหนื่อยมาก ที่เมืองไทยก็ยังจะความราบเรียบความสูงเนินเขาจัดเอาไว้คือจะ perfect มากเลยแต่หญ้าที่นี่ดีมากเลยค่ะเขียวจีฝนดีแล้วก็ดินดีค่ะ มากับเพื่อนสาวมาตีคราวที่แล้วเขาก็ยังบอกว่า สนามดีมากเลย ก่อนที่จะมาตีนะคะเพื่อนๆเขาก็ถามสนามดีไหมหญ้าเขียวไหมเป็นยังไงมั่ง สนามดีไหมเป็นยังไงเขาก็พยายามที่จะถามอยู่นั่นแหละถามแล้วก็ถามอีก ไม่เป็นว่าเออไปไปดูเอาเองเดี๋ยวจะไปตีแล้วไปไปดูเอาเองก็แล้วกันไม่เป็นว่าอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาถามถามถามนะคะเพื่อนๆไม่เป็นก็บอกว่าดีดีแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไปตีตรงนั้นตรงนี้มันดีนะอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกว่าสนามดีมากเลยไม่เป็นก็บอกว่า โอ้แม่เพนก็ไม่เคยตีสนามอื่นแม่เพนก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไปดูเองแม่เพนว่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพนไม่ได้ไปดูสนามที่อื่นแม่เพนก็ไม่รู้สนามอื่นนั้นมันดียังไงมันเขียวยังไงมันดีแค่ไหน ก็เลยบอกว่าให้เพื่อนมาตี จะได้รู้ จะได้เห็นด้วยสายตาทีนี้เขามาตีค่ะเพื่อนๆเขามาตีด้วยตัวเองเขาก็บอกว่าโอ้ยดีแล้วดีแล้วไม่ไปไหนละอยู่ตรงนี้แหละสนามดีมากเลยดีกว่าเมืองไทยอีกเขาว่าอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆ สนามดีหญ้าดีหญ้าเขียวขจีดีเขาว่าอย่างนั้นค่ะ เขาบอกว่าดีกว่าเมืองไทยแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนค่ะเพื่อนๆเพราะว่าการเป็นสมาชิกที่สนามกอล์ฟที่เราไปตีอยู่นี้ถูกกว่าที่อื่นค่ะเพื่อนๆ ถูกกว่าที่อื่นแล้วก็ไม่ปีนป่ายมากเกินไป เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาเล่าเรื่องสนาม Golf แล้วก็จะถ่ายทิวทัศน์ให้ดูโอกาสหน้า หากมีโอกาสกับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสแม่เพ็ญก็ต้องถัดไปเพราะว่า แม่เพ็ญจะต้องมาตีคนเดียวถึงจะได้ภาพดีค่ะ เมื่อกี้เนี่ยก็คนตามจี้ตูดค่ะเพื่อนๆจี้คนหนึ่งแล้วก็มาอีกสามสามคนกลุ่มหลังโน้นอีกทีหนึ่ง แม่เพ็ญก็ตีตีตี แล้วมีคนตามมาเรื่อยๆตามมาตลอด แล้วแม่เพ็ญก็จะจะเครียดนิดนึง เขาเรียกว่า stress นะคะเพื่อน เขาเรียกว่า stress คือคือเรารีบเร่งแล้วมันก็เหนื่อยแล้วสมาธิมันก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็คงจะ มาเล่ากับเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาต่อใหม่มาเล่าใหม่ แล้วเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แม่เพ็ญขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ไหว้สองมือแม่เพ็ญอยู่บนถนนเส้นใหญ่ค่ะขับรถ ความเร็วสูงแม่เพ็ญก็ไม่อยากจะใช้สองมือแล้วก็ไม่ไม่อยากจะมองกล้องอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เราจะต้องมองไปข้างหน้า ขอบคุณที่เชียร์แม่เพ็ญค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ